สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูทานเล่นค่ะ วันนี้เป็นเห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ พร้อมวิธีการทอดค่ะ ทอดยังไงให้กรอบๆเป็นแพสวยๆแบบนี้นะคะ ไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีผงปรุงรส พริกไทยป่น แป้งทอดกรอบ น้ำเย็นจัด เห็ดเข็มทองค่ะ เห็ดเข็มทองก็นำไปตัดตรงโคนออกนะคะ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาด พักไว้ให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมผสมแป้งกันนะคะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไป พริกไทยป่น ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำเย็นจัดค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ การใส่น้ำเย็นจัดก็จะทำให้เห็ดเข็มทองของเรามีความกรอบค่ะ ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมสไลด์เห็ดกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมสไลด์เห็ดให้เป็นแพรสวยๆนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้มีดสไลด์แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่จานไว้ค่ะ ถ้าใหญ่ไปนะคะ เราก็ฉีกครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นวิธีการทอดนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มลงไป ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ พอน้ำมันของเราเริ่มร้อนนะคะ เราก็จะนำเห็ดค่ะไปจุ่มกับแป้งนะคะ ถ้าต้องการแป้งหนาก็จุ่มแป้งแล้วก็หย่อนใส่ในกระทะได้เลย ถ้าต้องการแป้งที่บางนะคะ แล้วก็นำเห็ดไปจุ่มกับแป้งแล้วก็สลัดออกนิดนึง แล้วก็หย่อนลงไปในกระทะได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆค่ะ ด้วยไฟกลางนะคะ เพื่อให้เห็ดของเรามีความเหลืองกรอบนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ค่ะ พอเราทอดมาเรื่อยๆค่ะ เห็ดเข็มทองของเราก็เหลืองกรอบดีทั้งสองด้านแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เห็ดเข็มทองชุบแป้งทอดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ สีสวยหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญคือกรอบอร่อยค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆค่ะ ทานเล่นเปล่าๆได้เลยค่ะ ไม่ต้องจิ้มซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกเลยค่ะ ทานเปล่าๆแบบนี้เลย อร่อยลงตัวสุดๆค่ะ เป็นเมนูทานเล่นที่ทำง่ายๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ